กระทรวงยุติธรรมก็เตรียมประสานงานอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะผลักดันข้อเสนอของคอปให้ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมตามมติของคณะรัฐมนตรีค่ะ นายธีรชัยวุฒิธรรมเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงข้อเสนอของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือคอป ที่คณะรัฐมนตรีเตรียมตั้งคณะกรรมการประสานและติดตามผลการดำเนินงานโดยมีนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานว่าต้องรอดูความชัดเจนก่อน โดยกระทรวงยุติธรรมต้องประสานงานอย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดความชัดเจนเพราะมติของคอปเกี่ยวข้องกับงานของกระทรวงยุติธรรมหลายเรื่อง
ติของคปเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระทรวง จะได้นำเวียนให้ทุกทุกทุกกรมกองได้รับทราบแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติต่อ นะครับ ก็คงจะประสานกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
นายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กล่าวถึงแนวทางการสอบสวนกระบวนการสรรหากรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.โดยในส่วนของ ดี เอส ไอ จะตรวจสอบขั้นตอนการคัดเลือกบุคคลเพื่อเสนอรายชื่อเป็นกสทช.ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเลือกกันเองรวมทั้งจะพิจารณารายละเอียดที่กำลังดำเนินการสอบสวนอยู่ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการทูลเกล้าเสนอรายชื่อกสทช.
ก็คงผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดทำบัญชีหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ สิบเอ็ด ท่านที่ได้รับเลือกนะครับ เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการคัดสรรประเภทเลือกกันเองในบัญชีหนึ่งเพื่อตรวจสอบด้วยว่ามีการกระทำความผิดหรือไม่สำหรับบัญชีสองนั้นเราได้ข้อมูลไว้มากพอสมควรแล้วครับ
นอกจากนี้กระทรวงยุติธรรมยังได้เตรียมแนวทางการทำงานประสานกับรัฐบาลตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีในสี่เรื่องคือการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนการสร้างความปรองดองการเยียวยาและการแก้ปัญหายาเสพติดโดยเน้นการแก้ปัญหาในเชิงรุกเพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากที่สุด